ส่วนเรื่องราวของสัญญาของดาราเนี่ยนะคะพอถึงช่วงที่มันใกล้หมดเนี่ยพอนักข่าวสืบรู้ก็จะเริ่มถามแล้วว่าเอ้ยจะต่อสัญญาที่เดิมไหมหรือว่าจะมีการย้ายค่ายย้ายช่องหรืออย่างไรนะคะวันนี้จะเป็นคิวของหญิงกัญญาพัฒน์นั่นเองซึ่งหมดสัญญาเรียบร้อยแล้วก็ต่อกับที่ใหม่ด้วยละค่ะ เมื่อเหล่าดาราสัญญาหมดอายุนะคะก็มาถูกจับตามองว่าจะเปลี่ยนค่ายย้ายช่องกันหรือเปล่าค่ะไม่เว้นแม้แต่สาวร่างเล็กอย่างหญิงกัญญาพัฒน์ที่มีข่าวเมาส์เผาขนว่าเธอเก็บข้าวของจากช่องเก่าย้ายไปอยู่วิกน้อยสีพร้อมเซ็นสัญญา5 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
จริงๆจริงๆมันไม่ได้ย้ายช่องแต่ว่า ด้วยที่สัญญาหมดมากกว่าค่ะ แล้วก็เหมือนตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
มันมีข่าวบอกว่าซบวิกสามอะค่ะ5 ปีเลยนะ
ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ จริง ๆ ก็เหมือนแบบ พอมีข่าวออกมาว่าแบบเฮ้ยเราหมดสัญญาแล้วใช่ไหมคะก็มีหลาย ๆ ช่องทางที่ติดต่อเข้ามา เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็เป็นช่วงของทีวีดิจิตอลที่กำลังบูมแล้วก็แบบมีช่องทางเยอะอะไรเงี้ย
เรื่องสไปหัวแดงที่ถ่ายไป100 กว่าซีนต้องรื้อถ่ายหมดเลยล่ะค่ะ รื้อถ่ายใหม่หมดเลย
จริงๆจริงๆรื้อถ่ายหมดไหมหญิงไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าอย่างตัวหญิงเองถ่ายไปแค่ประมาณ ไม่ถึง5ซีนของหญิงเองที่ต้องรื้อถ่ายใหม่ก็แค่5ซีนค่ะเพราะว่ามันมีปัญหาตรงเรื่องที่ว่าตอนนั้นหญิง เรียนปี4เทอม1ก็เลยลงเวลาพอดีเป๊ะเขาบอกโอเคเดี๋ยวถ่าย4เดือนจบนะคะแต่พอนี้ทีนี้มันมีแบบปัญหานิดหน่อยในเรื่องของคิวก็คือเขาต้องไปถ่ายอีกเรื่องนึงที่ต้อง on air แล้วแล้วเรื่องนี้ก็ต้องพักไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมันก็เวลามันก็รู้เรื่องเกิน4เดือนก็เลยไปถามพี่คะหนูมีเวลาว่างวันนี้พี่โอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าไม่โอเคหญิงแบบหญิงยินดีที่จะถอนตัวออกหรือแค่5ซีนดีกว่าแบบไม่มีเวลารอหญิงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็จริงๆเหมือนก็แบบเป็นเพื่อนๆกันมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะยังไม่ได้แบบว่าแบบเอ้ยคนนี้เป็นคนพิเศษนะหรือเป็นแฟนนะหรืออะไรเงี้ยก็ยังไงเราก็แบบยังจะโฟกัสในเรื่องของแบบทำงานให้แบบให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องแบบว่าหนุ่มในดวงใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันลุ้นๆกันอะไรเงี้ย
ระหว่างนั่งรอคนมาขอพื้นที่หัวใจนะคะ หญิงก็แอบขายของทิ้งท้ายค่ะว่าตอนนี้เนี่ยทำธุรกิจเสื้อผ้าเล็กๆอยู่นะคะเพื่อเป็นรายได้เสริมเพื่อวันไหนเนี่ยถ้างานละครไม่รุ่งนะคะก็จะได้มุ่งสู่วงการธุรกิจแทนค่ะ
โอเคอ่ะชัดเจนยังไม่ได้ต่อกับที่ไหนนะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการเป็นนักแสดงอิสระซึ่งตอนนี้ดาราหลายๆคนก็เป็นเนาะ
ใช่ ใช่บุมว่าเพราะว่ามีทีวีหลากหลายช่องให้เลือกเนาะทีวีดิจิทัลเยอะแยะมากมายไงก็ติดตามแล้วกันว่าคุณหญิงจะไปลงเอยที่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ